น้องเอ๋ย ในตอนนี้ว่าเราเผยโอดเยียน ออกตอบดอกคำถามนา เว้าตามจริงบ่หยิ่งเท็จ ย้านบาปกรรมสินำต้อง เคยอยู่หนองต้องว่าหนอง เคยอยู่ห้วยต้องว่าห้วย เคยกินผักผีพวย บ่เคยเว้าว่าโตหยิ่ง อันความจริงคือความจริง คำโบราณเปิ้นกล่าวไว้เป็นคำที่บ่ตายลา ในตอนนี้อดีตการดอกพันยาย จำได้คักบ่เลือนลาง ทั้งสองนางเป็นลูกหมา อยู่ป่าไพรพนมไม้ แม่หมาไพรผู้เพียรเลี้ยง อยู่ในดงเด้อพงป่า โอ้ย มีแม่หมาเป็นผู้เลี้ยง บ่เคืองฮ้อนบ่สุขสนนา ก่อนพระองค์สิดันด้นไปฮอดถิ่นดินวานา มีนางม้าตัวสีขาว อยู่ถนอมดอกเพียรเลี้ยง เรื่องเป็นมาคือสันเว้า ขอพระองค์นั้นทรงเชื่อ แม่หมาขาวผู้ก่อเกื้อ สมควรเอิ้นดอกว่าพรหม สมควรลูกนั้นกราบก้มแม่นยอยกสรรเสริญ เอิ้นนางหมาตัวสุนัขผู้เลิศงามว่าเป็นแม่ลา บ่เคยแคคำคนเว้า ว่าลูกหมา ลูกหมาบ่เคืองแค้นส่ำผัวน้อย